บรรยากาศยามเศร้าๆน้องพ,พี่น้องบรรยากาศยามเศร้าๆอยู่ภายในตลาดบ้านโคกเนาะภายในหมู่บ้านของบัจิตเองโอ้รู้สึกว่ามื่อนี้คนมาหาอยู่หากินหาแนวสื่อ,อลายเป็นพิเศษเนาะพี่น้องอห้งกลัวตลาดใหญ่เนาะหอยจุกก็มีโอหอยจุกก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเบิร์ตสุขสู่คนเด้อน้องพ่อพี่น้องยิน,นดีตอนรับทุกทุกคนเข้าสู่ซ่องของบาจิตบัานโคกอีกแล้วน้องพี่น้องเลยสบายดียามเ้าเนาะยามมื้อเ้าวันอังคารพี่น้อง อยู่ที่ตลาดเครือเก่ามาเนี่ตลาดเศร้าเนาะภายในหมู่บ้านของบาจิตเองเด้อมาเนี่โอ้แดดออกคักเนาะมาเนี่บรรยากาศประมาณหกโมงเจ็ดโมงมาขายของคือเก่าเนาะมาขายเครื่องขายของกล้วยทอดมันทอดไก่ทอดกม๋มีเลือกเอาเด้อมาขายของคือเก่าเนาะพี่น้องเลย อ๋อมื่อนี้รู้สึกว่าคนหลายเป็นพิเศษเนาะูทางด้านผุ่นกะมีเด้อโอ้คนหลายขนาดเนาะคนมาหาสื่อนายอยู่น่ากินเนาะพี่น้องเลยอาเดี๋ยวบัจจิศิพาาพี่นอ้องไปเลาะเบิ่งก่อนนะเราขายมันมันถงเท้ายมัน,มน,มนเออสิบพันเนาะ บรรยากาศยามเศร้าๆน้อนพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าๆอยู่ภายในตลาดบ้านโคกเนาะภายในหมู่บ้านของบาจ,จิตเองโอ้รู้สึกว่ามื่อนีคนมาหาอยู่หา,หากินหา,นาแนวสื่อไลายเป็นพิเศษเนาะพี่น้องห้งกลัวตลาดใหญ่เนาะว้าห้งกลัวตลาดใหญ่อัน,นี่เป็นตลาดไม่ใหญ่ปานใดเนาะเป็นตลาดน้อยๆนี่สองขางทางพี่น้องเลย แต่ว่าผู้คนมาาลขนาดแทงกวดตะล่าหไ่โอ้ฮะอ่นหุ่มซสือยังไงนี่คนหลรีมันนี่มักทุ่นี่ก็เป็นแนวกินนะพี่น้องเลยแน่อยู่แนกินมีพักมียาหมักหุ่ง ตอนนี้ก็ยังมีปูมีปลายังพีงนนน่น้องเลยนี่ปูปลาโอ้กล้วยเนาะเนี่ยอยู่เนียกินนี่เป็นกระปูคายอยู่แคมทางแบบสี่เลยเนาะป้าพี่น้องเลยบางคนคนหลายรีเมอือนนี่คนหลายเป็นพิเศษ อโอ้โอโอโอกบก็ยังมีกบๆเนะพี่น้องเลยหมักแดงหมักหุงกม็มีมาอยังนี่เก็บปลาเป็นนะาไม่เคยกินแน่นี่ไม่ <g ül üyor> เคยกินเนาะนีะ่ กบปลาเนาะพี่น้องไงยมีบบดกปลายังมีอยู่เนาะอันนี้โอ้กบตัวใหญ่ๆเลยขายตรงท่านี่นี่ต,ง,นนสตงสาวพันเนาะพี่น้องเไงตงสาวพัน,พนปา้าน,นั่นเดี๋ยวก็ได้ขายแล้วมาลันนี่น้ำใหม่น้ำมันก็นยังมีอยู่นะพี่น้องไงเออ คนสื่อนอยู่น่ากินเนาะคนหลคยขนาดเออเห็นเนาะปะาให้เพื่อนขายผัวเดียวเพื่อนปะาคนห่มคนห่มเซลลเซลลนาอพี่น้องเล,ลอ่ากะ,ะถือว่าโอเคยู่เนาะกล้วยของบาจิตไก่ทอด ไปขับไปเบิ ah, ่งก่อนวันนี้เบิ้แล้วบ่เบิ้แล้วบ่้ดหน่อยก็เเนี่ยไก่เบิ้ดแล้วเนาะไก่ยังเหลือแต่กล้วยกับมันทอดกับเบิ้ดไวพอสมควรเนาะเพราะว่าคนหลายเนาะพี่น้องไงไม่เนี้ยค้นลายเลยเบิ่งเนาะแทงกลัวตลาดใหญ่ mặc đuôi nó mày cả, nhang mi nó phi long nó mày nhang mi lai nó phi long yên nó mày chuông kami ô chuông kopai lao phi phải đâu, lao phi lao nó lao phi đây, phi lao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  phi ก็ตัวเป็นๆได้นนพี่น้องเลยเนาะแล่นไปนะเอหมักบัวโอ้คนมาขายกระไลได้พี่น้องเลยเนาะมื่อนี้คนขายกระไลคนซื้อกระไลโอหมักบวบเนาะน่าอยู่น่ากิน,นตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาหอยพี่น้องเลยปินเกาะปินไก,ก่ว้าว สินมูสินมูสดๆผลไม้ล่าใหม่นะพี่น้องเลยคนขายไปสุดทางนะขายลายอเอลิเมนต์เนี่ยมาทางด้านนี้กับมีแนวอยู่นากินเนาะพวกของสดของสด สินโหมสินไกสินเสือพานาแพ้เนาะแถวนี้ไปสุดพุ่นเลยเนาะว้าวนาะพี่น้อง,องเลยคนมาลายเป็นพิเศษเลยเนี่ยคึกคื้นดีเนาะบรรยากาศภายในตลาดหมู่บ้านของบาจิตเสือพานาแพ้เนาะทางด้านนี้เป็นเกิบเป็นเอ่าเสือพะ ก็มีประมาณนี้เนะาะก็เป็นตลาดญบไนนะพี่น้องนี่เป็นตลาดใบไ่เป็นตลาดซองแคมทางเนาะแต่ว่าผู้คนมือนี่หู่เสกวาซีลาลเป็นพิเศษเนาะ,ะพี่พี่น้องหลายแห่งกว่าตลาดห่แบบนี้ ส่วนหลายแนยวอยวูย่แนวกินแบบซีซีได้ขายดีเนาะพี่น้องเลยพวกปิป้งไกปง่ปิ้งหมูเนาะปิ้งไก,ปงไก่ปิ้งหมูแนวอยู่เน้ากินแบบนี้แ,บบแหละเนาะสิได้ขายดีเป็นส่วนลายสีนหมูสดๆเน,นาะพี่น้องเลยสีนหมูสดๆโอ้หั่นสดๆเลย อาหันสดสดถ้ากระลมมาเศ้านี่ครับพี่น้องหมูสดสดนะเปมาขายตอนนี้กาผู้คนกายังมีหลายอยู่เนาะยังมาเรื่อยๆยังมาเรื่อยๆยังมาหลายคนอยู่ตลาดยังบ่วเนาะอากลับมาบัดนี้เพิ่นขายเบิดแล้วบ่บดนี้บขายนเบิดขายดีอขายดีดี เบิด์แหละน่องไปน่องเลยกาส่วนลายกันแนวขายแบบนี้นะิได้าขายนะพวกกว้วยทอดพวกไก่ทอดนี่แหละิได้าขายนน่บ d จิตมากกับบุดนไปได้กาเบิดเลยยังมีลายอยู่นี่เ็นขายมันถงสิบพันเดี๋ยวบ u จ g e t สิ้อไปฮะ บรรยากาศยามมือ้อเสาร์เนาะพี่น้องอยู่ภายในตลาดโอ้ผู้คนมาหาซื้ออยู่ซื้อกินมาตลาดเนาะหลายผู้หลายคนอลเลยมือนี้ตลาดภายในหมู่บ้านก็นจะมีสองมือเนาะมีสองมือมือวันอังคารกับมือวันพ้าฮัดเนาะพี่น้องเลยมีอยู่สองมือ คนสีลายมือวันอังคารเนาะมือวันอังคารนี่คนสีลายโดยเฉพาะมือนี่เนาะแต่ว่าวันพระอาทนั่นคนกาซีบัวลายไปไดนนี่เพราะว่ามือนี่เป็นมือแรกของมือตลาดเนาะวันอังคารผู้คนกลับมาหาซื้อนาอยู่น่ากินโซนนี้กห็หอดยามเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเลยยามเก็บผลผลิตแล้วเนาะผู้คนกลับมาหาซื้อนาอยู่น่ากินนี่แหละ นี่นอเพลินกับวางขายอยู่ตามแค้มทางน้าพี่น้องเลยนี่แหละวิถีชีวิตชนบทบ้านนอกบ้านนาเขาก็มีประมาณนี่น้าพี่น้องตอนนี้บัจจิกำลังซีเมื่อน้าพี่น้องกับเพื่อนก่อนบัตรนี่พอดีว่าขายเบิดอลไรนี่กอ่านี่กบเนาะเก็บเครื่องเก็บของเมื่อก่อนบัตรสิ้นหมูเนื้อสด แนวอยู่แนวใครลายอยู่เนาะเมือนีพี่น้องเลยขายแนวใครลายอยูเมือนี่คนซื้อกะลายเนาะะกมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศอยู่ในตลาดนัดตลาดนัดบ้านโคกนัดตลาดนัดหมู่บ้านของบาจิตเองเนาะพี่น้องเลยนี่บรรยากาศภายในหมู่บ้านกะมีประมาณนี้เนาะอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮากะมีประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องเลย ตลาดนัดกับเป็นตลาดนัดอยู่สองขางทางเปิดมาวางขายอยู่สองขางทางจีละเป็นตลาดน้อยน้อยะตลาดนี้น้อยตลาดบอยไงแต่ว่าเมื่อนี่ผู้คนกับมาไลาเป็นพิเศษมาซื้อมาหาในยอยู่น่าก,กินสำหรับตลาดใหญ่นะพี่น้องเลยผู้คนมาหลาอีลีโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บัจจิตกัคือสิมีเพียงสำนีแล้วเนาะพี่น้องเลย จงังใดก็ฝากให้พ่อพี่น้องเป็นกาลังใจให้บาจิตเด้อโดยการกดไลค์ก็ละหนึ่งไลค์นะพี่น้องเพื่อเป็นกําลังใจให้บาจิตโอเคนาะสสำหรับคลิปนี้บาจิตขอโตลาไปก่อนเด้อน้องพ่อพี่น้องเย้ยจังไดก็ขอกล่าวคำบาสบายดีสวัสดีครับ